คำถามแรกสั่งรถนานไหมครับ สั่งรถนานไหม
ได้เลยเหรอ
ชั่วโมงนึงอะ
อ่ะ grand opening แล้วค่ะโรบินสันราชพฤกษ์เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้กับงานเปิดห้าง
อ่าใช่
ครับผมเป็นโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะครับ เป็น Eat Shop Play จบในที่เดียวแน่นอนครับ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่ามาที่นี่ครั้งแรกเลยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งแต่มาถึงก็แบบคนเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ห้างก็แบบใหญ่มากอลังการมีโซนแบบ rooftop อะไรเงี้ยก็
ครับ
ตื่นตาตื่นใจสุดๆครับ
มันมันเหมือนว่ามันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในที่นี่มันตอบโจท่ย์ไลฟ์สไตล์หลายๆคนเลยเนี่ย
ใช หมายถึงว่าอย่าง ใช่แบบมีแบบโซนสัตว์เลี้ยงเนาะมีอะไรอย่างงี้แบบเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม ก็สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาเดินที่นี่ได้ด้วยมี pet park ที่นี่ด้วยครับ
มันตอบโจทย์ทุกคนเลย
เขาบอกว่าตอบโจทย์ทุกคนแบบว่าจบทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนครับผมเพราะว่าห้างเนี่ยคือมีแบบแบรนด์ให้แบบเลือกซื้อเยอะมาก
ครับ
มีแบบว่า shop ให้กินเยอะด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ่ะฝากฝากโรบินสันไลฟ์สไตล์สำหรับ
ถ้ามันต้องนานพี่ มันไหน
ครับก็ <coughs> ไงทุกๆคนนะครับที่อยู่ในย่านนี้นะย่านราชพฤกษ์นะใครที่ว่างๆก็อย่าลืมมาเดินนะครับผมโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะครับผมต้องบอกว่ามีครบทุกอย่างจริงๆทั้งทั้งแบบกินทั้งช็อปทั้งเที่ยวหรือว่า experience อื่นๆนะครับผมอยากให้ลองมาเดินกันนะครับผม
จริงๆเราชินกับบรรยากาศห้างแตกหรือยัง
อะไรนะฮะ
ห้างบรรยากาศห้างแตก
ชินในบรรยากาศอย่างนี้
ก็ไม่ได้แตกนะ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
เพราะว่าห้างเขาใหญ่ไง
อ่า
แต่กลับรถนานอยู่นะเพราะเราสองคนหรือเปล่า
ที่
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวมันจะดีขึ้น
ขับรถนานจริงครับ ขับรถนานมาก
ขึ้นขึ้นเทรนด์จอสอน้อยเลยนะวันนี้เราสองคนทำให้รถติดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ จริงเหรอ
เพราะเขามาหาเราสองคนหรือเปล่าคะ
เขามีดูหนังฟรีดูอะไรด้วยไม่ใช่เหรอข้างบนอ่ะ
อันนี้ความในใจหรืออะไรกันเนี่ย
<laughs>
ความในใจของนักข่าว
พี่โกรธอะไรผมปะเนี่ย
จริงๆรู้สึกไงว่าพอมาแฟนก็แฟนคลับก็มาร้องแต่เช้ามาจองที่
เออมาแต่ตั้งแต่ห้าทุ่มเมื่อวานอ่ะ
พีพี
ก็ดีใจดีใจมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ย่านนี้เนาะอะไรเงี้ยเราก็ อุตส่าห์ตั้งใจมาเจอกันตั้งใจมาให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยถึงที่นี่นะครับผมก็ดีใจบางคนมาตั้งแต่เช้าบางคนมาตั้งแต่ดึกอะไรเงี้ยตะกี้มีคุยอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆที่ทุกๆครั้งที่อ่าผมแล้วก็พีพีด้วยอะไรเงี้ยได้มาทำงานทุกคนก็ยังอ่าอยากมาเจออยากจะมาสนับสนุนกันอยู่
ใช่ครับ
เห็นภาพในทวิตเตอร์ไม่พอห้างประตูห้างเปิดกูวิ่งกันเข้ามาเลยแบบแย่งที่
ยังไม่ได้ดูเลยครับพี่
โอ้ย
เฮ้ยมีคนตีกันเหรอ
ไม่ใช่ฝนตก
ไม่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อ
ห้างกำลังจะแตกค่ะ
ครับ ห้างแตก
อย่างอย่างเมื่อวันอาทิตย์ที่พีพีบอกว่าเรียกอะไรก็ได้แต่อย่าเรียกบิวกิ้นแสดงว่าโดนเคสที่เรียกผิดมาบ่อยครับ
ไม่บางคนบางคนแบบว่าเขาติดกับการด้วยแบบว่าบิวกิ้นพีพีเขานึกว่าเป็นคนเดียว
เอ้าเหรอ
ใช่ครับผมเขาก็จะเรียกแบบ เวลาแบบพีแบบไปเดินแบบไปกินข้าวอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่านี่นะคะแบบคุณบิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็มีผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วพี่พีตอบกลับไปว่าอะไร
บอกว่าอ๋อก็พีพีนะคะ
เออคือ
เออ
แล้วบิวกิ้นเคยแบบว่าโดนเรียกพีพีไหมคะ
โอ้ประจำครับประจำเรียกคุณพีพีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะบอกว่าคุณพีพีอีกคนนึงครับผม คุณพีพีต้องสวยกว่านี้ผมบอกงี้
อ่า
คือต้องต้องน่าจะดีกว่านี้
เออ
ต้องต้องแบบเท่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามีบางคนเรียกบิวกิ้นเป็นพี่ชายเนิร์ดเลยด้วย
จริงเหรอฮะ
ใช่ก็พี่เอ่อ
เรียกผมเป็นวินนี่เหรอ
พี่วินนี่ใช่พี่วินนี่เป็นบิวกิ้น
อ๋อ
อ๋อ
เขาเขาน่าจะหล่อกว่าผมนะ
เออ
เขาน่าจะหล่อกว่าผมอีก
เป็นไงบ้างพีพีเขาฉีดยามาแต่ดูเราต้องสวยกว่านี้เราต้อง
เออ
เขาฉีดยามา
เป๊ะ เออ
เขาก็ชมไปเรื่อยแหละ
แต่ดูเราสวยนะ
แต่เขาก็หาว่าเดี๋ยวเราก็ทะเลาะกับเขาอีกไง
เอ๊ะ <laughs>
เออ <laughs>
งั้นถือโอกาสรวมชื่อเป็นพยางค์เดียวเป็นพินอย่างนี้เลยไหมคะ
พินเหรอฮะ
อะไรนะฮะ
พินอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะพี่
เพนกวิน
ถึงยังหนุ่ม
เออ
เพนกวินเพนกวิน
เริ่มเพนกวินอยู่
อ่ะพีพีอย่างวันนี้เองการแต่งตัวหลายคนก็แบบว่าลุ้นลุคที่เราจะออกมาแต่ละ
อ่ะ
ครับ
งานอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงครับมันยากแบบคอนเซ็ปต์มันต้องมีแต่ละงานยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ที่จริงพี่ก็วางไว้ตามงานนี่แหละครับผมว่าจริงๆแล้วงานเขาอยากได้ธีมอะไรเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยทางเราก็กับทีมสไตลิสต์ก็พยายามทำการบ้านกันครับผมพยายามอยากให้ทุกๆลุคอะเป็นลุคใหม่ๆที่ที่ให้ทุกคนเห็นด้วยตัวเราเองใหม่สำหรับตัวพีด้วยครับ
ค่ะมาดูกดดันขึ้นไหมคะพอแบบว่าจับตามองเลย
กดดัน
เออ
ก็งานแบบว่ามาแต่ละทีก็คือแบบเหมือนเราต้องเตรียมแบบชุดเยอะมากๆอย่างเงี้ยครับผมคือทุกๆครั้งที่มางานพีก็จะพยายามจัดแบบ
ค่ะ
สามถึงสี่ ลุคไว้แล้วก็ค่อยมาเลือกกันอีกทีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอย่างลุคลาซาด้าล่าสุดคือแบบชุดนั้นขายเกลี้ยงเลย
ใช่ครับเห็นแล้ว
เออเออเพราะอะไรรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ดีใจนะครับดีใจที่แบบเหมือนจริงๆการที่เราใส่อะไรแล้วแล้วมีคนแบบอยากใส่ตามใส่อะไรแล้วคนรู้สึกว่าแบบเออมันมัน inspiration เขาบางอย่างอะไรเงี้ยตัวพีพีรู้สึกเป็นเป็นเกียรติมากกว่าแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบเหมือนทุกคนแบบว่าเออแบบมองเราเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
ค่ะ
inspire ใช่เป็น
iconic
inspiration ให้เขาแบบว่ากล้าที่จะแต่งตัวมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะจริงๆคือหลายคนเริ่มที่จะเปิดใจในการแต่งตัวแบบผู้ชายแต่งตัวเสื้อผ้าผู้หญิงก็ได้เพราะบิวกิ้นเอ้ยเพราะพีพีเลยอะค่ะ
เฮ้ยเรียกพี่อีกแล้วว่า
เรียกผิด เรียกผิดแล้ว
เดินมาให้กล้องจับหน้าทีนึง
<laughs> เออรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอาคนนี้เหรอเจอตัวแล้วเหรอ เจอตัวแล้วใช่ไหม
ก็
เจอตัวแล้วคนนั้นมันเนี่ยเรียกผิดอ่ะ
ตัวคนแรกเลยอ่ะ
เจอตัวแล้ว
โกรธแล้วพี่โกรธรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบว่าหลายคนกล้าขึ้น
เออ
ดีใจครับดีใจดีใจที่แบบว่าจริงๆทุกคนพี่ว่าจริงๆมันมันอยู่ที่แต่ละบุคคลมากกว่านะครับผมหมายความว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ว่าเขามั่นใจที่จะใส่อะไรเขาเขาก็ก็เป็นความสุขของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าดีใจด้วยที่ที่เขาแบบกล้าขึ้นกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้นด้วย
รู้สึกไงบ้างกับคือแบบชุดเราแต่ละชุดถึงถึงแม้ผ้าจะน้อยชิ้นแต่คือแบบราคาก็สูงแบบ
เสื้อแขนยาวตลอดเสื้อแขนยาวตลอด
มาก แขนยาว
แขนยาวแต่ตัดตรงนี้ออกหมดเลยนะมีแต่แขนอย่างงี้
แขนยาวตลอดใช้ผ้าเยอะตลอด
ค่ะแต่ละงานนี่คือต้องใช้งบเยอะไหมคะบิวกิ้นรู้ไหมคะเรื่องนี้
ไม่ทราบเลยครับต้องถามพีพีเลย
เอ่อการเงินบิวกิ้นแบบ
การเงินของผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ครับเงินเก็บอย่างเดียวครับ
ก็ที่จริงที่จริงแต่ละงานก็ใช้งบเยอะไหมก็ก็มีบางงานเยอะบ้างบางงานน้อยบ้างอย่างเงี้ยครับ
แล้วมัน cover ค่าตัวที่เราได้ไหม
เกินค่าตัวตลอด
โอ้พี่ถามถามแรงมาก
ให้เกียรติงานตลอด
ตัว
เออ
งานงานอาร์ตเอเชียหมด
ก็คือเสียหน้าไม่ได้ใช่ไหมสำหรับเรา
เปล่าครับที่จริงมันครึ่งๆแหละครับผมบางอย่างมันก็แบบเหมือนแบรนด์ส่งมาให้ด้วยบางอย่างก็แบบเป็นของส่วนตัวที่เราไป mix เองด้วยอย่างเงี้ย
อ่ะจริงๆนี่พอเสื้อผ้าที่ใส่ออกมาแล้วเราเอาไปไหนอ่ะ
อยู่ที่บ้านครับ
เอามาให้พี่ก็ได้นะ
เอา
อ้าว
มีโละจะขายไหมคะ
ตายละ
มีอยากอยากมีแพลนโลขายเหมือนกันนะ
เออ
เออ
ใครสนใจก็เดี๋ยวเปิดไอจีไว้เลยครับ
อยากอยาก
เอ่อ
เออ
ไลฟ์สด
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 ขายเลยเหรอ
เลยเหรอ
เลย
กดกระดิ่ง
ได้นะพี่ชอบ
อย่างงานที่
อ่าให้ก็ให้แฟนคลับประมูล
อย่างงานที่ญี่ปุ่นในเดินทางมานี่เตรียม
ครับ
เออที่ยอด
ชุดหรือยังคะหลายคนก็ลุ้นว่าพรมแดงเราจะไปเดินแล้วชุดต้องปังหรือเปล่า
ไลค์คั เออชุดไหน
มีคิดคิดไว้บ้างแล้วครับ
อ่าคิดให้บิวกิ้นด้วยไหมคะลุคต้องปัง
มันต้องไปคู่กัน
ต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว
ชุดมันต้อง match กันไหมฮะ
match กันครับ match กันพยายามให้มัน match กันทุกชุด
ไปบิวกิ้นโอเคไหมกับแฟชั่นที่แบบว่าชุดที่เขาหาให้อาจจะ
ผมให้เขา lead เลยครับให้เขา lead เลยเรื่องชุดนี้ก็คือ คือให้เขาคิดมาก่อนเลยของเขาอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราเกาะตามอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เอ้ยฉันใส่ตัวนี้แบบเธอใส่ตัวนี้สิอะไรเงี้ยเธอโอเคไหมอะไรเงี้ยผมบอกว่าได้ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ก็แล้วแต่งานงานแหละครับผมบางงานถ้าเป็นงานแบบถึงจะอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันเป็น part โชว์คนละโชว์อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคนละแบบกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าเป็นงานด้วยกันในฐานะแบบเอ่อซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอหรือในฐานะบิวกิ้นพีพีก็จะเป็นชุดที่เราก็พยายามทำให้มันเข้ากันด้วยครับ
ครับ
แต่ถ้าไปงานด้วยกันอยากสลับชุดกันใส่นะ
เออสลับกันบ้างไหมคะ
ไซส์ไซส์ไม่ได้เลยพี่พี่พีเขาตัวนิดเดียวเอง
อ๋อ
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมงานหน้า
ใส่อยากใส่เนี่ยใส่ไม่ได้เนี่ยโหเสียดายเนี่ย
ไปเปลี่ยนเลยไปเปลี่ยนเลย
ไซส์ไซส์มันเนี่ยดูดิสูทเขาก็ตัวนิดเดียวเองสูทผมมันตัวใหญ่กว่าไง
บิวกิ้นอยากพลาดน้อยๆบ้างไหม
ทำไมทำไมทำไมบิวกิ้นรู้ไซส์เขาขนาดนั้นนะลูก
อะไรนะฮะ
เออรู้ใจทุกอย่างเลยอ่ะ
ก็เราก็ดูตามโซเชียลมีเดียนี่แหละว่าเขาแบบเอวบางร่างน้อยไงเออ
โอเค แล้วไป เออ เรื่องสัดส่วนไหมคะ
เอวเอวสักประมาณยี่สิบห้าอะไรเงี้ยเห็นเขาชอบ
โอ้
ไม่รู้ว่าอะไรรู้ไหม เนี่ยเอวยี่สิบห้าแล้วนะตอนนี้เขาจะแบบเดินมาบอกทุกคนในห้องอะไรเงี้ย
เวอร์
แล้ว <laughs> ก็เลยรู้
อันไหนที่บิวกิ้นพูดไม่จริงเราต้องเถียงกลับ
พูดไม่จริงสักเรื่องพี่
อ่า
อยากลองน้อยชิ้นแบบคุณพีพีบ้างไหมคะกิน
เอออยากลองบ้างไหมคะ
อย่าเลยครับผมเป็นคนแต่งตัวมิดชิดครับผม
แต่เห็นเราฟิตร่า
อ่า
เออที่ไหน
งร่างกายแล้วนะในทวิตเตอร์ที่เขาแชร์กันเราเตรียมอะไรหรือเปล่า
ก็ ออกกำลังกายออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับผมเพื่อสุขภาพเพราะว่าช่วงนี้แบบ
อ๋อ
เริ่มมีเวลาว่างมากขึ้นด้วยก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับมาออกกำลังกายจริงจังอะไรครับแต่ว่าก็ก็ก็ยังไม่ได้จริงจังมากครับอย่าแบบคาดหวังว่าเฮ้ยเดือนหน้ามาถึงจะแบบเฮ้ยตัวแน่นผมก็เล่นไปเรื่อยๆ
อ่า ค่ะ เออแต่แฟนๆก็คิดไปไกลแล้วว่าเราต้องไปไปถ่ายแบบอะไรแน่ๆหรือเปล่า
อ๋อไม่มีครับทำงานไปเรื่อยๆ
เอออ่ะไปถาม
แต่ถ้ามีถ่ายแบบก็ติดต่อมาได้ครับ
อ๋ออ่ะอยากไปญี่ปุ่นนี่รับรางวัลหรือยังไงคะเออ
ไปญี่ปุ่นอีกแล้ว
ไปไปร่วมงานครับผมไปร่วมงานเฉยๆ
เอาดูขอ ไปร่วมงานไม่ได้ไปรางวัลอะไรใช่ไหมคะ
รางวัลไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
อ่าแต่ได้ก็ดีเนอะ
อ๋ออันนี้เป็นแคนดิเดตใช่ไหมคะ
ถ้าได้ก็ดีใจครับใช่ครับ
อ่า
ค่ะรางวัลอะไรคะที่เราก็ไม่รู้
อ๋อแค่ไปร่วมงานเฉย
อ๋อ โอเคได้ค่ะ
ๆดุมาก
ใกล้สิ้นปีแล้วจะมีทริปไปเที่ยวกันไหม
อะไรนะครับ
ใกล้สิ้นปีจะมีทริปไปพักผ่อนกันบ้างไหมทุกคนทำงานหนักกันเหลือเกิน
สิ้นปีเราก็มีงานกันแล้วฮะ
สิ้นปีก็ที่จริงเราเราก็มีงานกันเนาะถึงถึงสิ้นปีเลยครับผมแต่ว่าหลังจากหลังจากปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมี
ไม่ได้ไปที่ ใช่ก็มีงาน
plan แบบแยกไปพักผ่อนกันเนาะหมายความว่าก็ก็ดูดูไว้อยู่ครับตัวพี่เองพี่ก็ยังไม่ได้
ครับ
confirm หรือว่าจองอะไรไว้เลยแต่ว่าล็อกวันหยุดไว้บ้างแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าสิ้นปีนี้ก็มีเข้าดาวด้วยกัน
เขาเดาด้วยกันทุกปี
เข้าด้วยกันครับเข้าด้วยกัน
อ่าทุกปี
อะอย่างล่าสุดมันมีข่าวอักษรย่อว่าแบบเรียกคู่จิ้นคู่คู่ดังแบบว่าอีกฝ่ายหนีไปมีแฟน
ครับ
เออแบบหลายคนก็จับตาว่าแบบคู่เราหรือเปล่า
คู่เราก็เป็นแบบโดนจับตาอยู่นะ
โดนจับตาเลยเหรอจับอย่างนี้ได้เหรอ
จับตายังไงอ่ะ <laughs>
จับยังไงอ่ะ
อ่ะแล้วแล้วพอเขามาจับว่าเป็นชื่อเราเรารู้สึกยังไง
เดี๋ยวขอจับตาก่อนนิดนึง
โอ้ยลองจับเลย
จับตาเราเราเหรอ
เกลียดการหยอกเอิญ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยหมายถึงว่าหมายถึงหมายถึง หมายถึงยังไงนะครับ
หมายถึงว่าเขาเขาว่าเป็นคู่เราว่าคนหนึ่งมีแฟน
มีคนนึงแบบ
แต่ยังไม่เปิดตัว
หนีไปมีแฟนแล้วเออ
ก็อาจจะมีผลกระทบอย่างอื่นตรงนี้คือบิวกิ้นมองกับข่าวนี้ยังไงบ้าง
จริงๆหมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าสำหรับผมสำหรับผมนะหมายถึงว่ากับกับเราอะไรเงี้ยผมว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องอะไรกันอยู่แล้วหมายความว่าที่ผ่านมาจากที่เราเคยไปสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยคนก็จะถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอีกคนหนึ่งมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยใครต่างคนจะจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมผมรู้สึกว่าสำหรับผมกับพีพีอะไรเงี้ยถ้าถ้าเกิดว่าเขาจะมีแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราเราให้เกียรติแล้วเราก็เราก็ support เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าพีพีก็ก็น่าจะเหมือนกัน
ครับ
แต่อย่างหลายคนมองว่าถ้าเราสองคนมีคนคุยด้วยมีคนรู้ใจอย่างเงี้ยมันจะยากหรือเปล่าตรงนี้เรามองยังไงบ้าง
คือจริงๆพี่ว่าเรื่องเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งตัวบิวกิ้นด้วยครับผมพี่ก็รู้สึกว่าเราเราก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วแบบมันมันจะต้องแบบกระทบอะไรยังไงหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยครับผมแต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็น space ของเขามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยครับผมยังไงพี่ก็อยู่ตรงนี้คอย support เขาอยู่แล้วครับ
อย่างนะวันนี้มุมมองความรักของเราแต่ละคนมันแบบเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนแบบอ่ะ
แล้วมันจะพอแบบได้ความรักของแฟนๆมาเยอะมันทำให้ความรักของเราที่เรามองเราโฟกัสอะไรถ้าพูดถึงเรื่องความรัก
ความรักเหรอครับจริงๆพี่ว่าก็ พี่รักคุณพ่อคุณแม่
อะไรนะ
รักคุณพ่อคุณแม่
แล้วรู้นะ
เป็นมีมเป็นมีมแล้วนะ
ได้ไหม รักคุณพ่อคุณแม่ก็ก็ที่จริงความรักมันก็มันก็แล้วแต่บุคคลครับผมบางคนก็มองว่าแบบรักคือการให้รักคือการได้รับมาอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพี่พี่ก็รู้สึกว่าแบบความรักมันก็เป็นเรื่องที่สวยงามนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ดีมันก็ทุกๆคนก็อยากจะมีความรักกันหมดแหละทุกๆคนก็แบบมีความรักเข้ามาเติมเต็มบางอย่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า เหมือนแฟนๆอย่างเงี้ยคือจริงๆก็เหมือนความรักที่เขาให้เรามาเหมือนการที่เขา support ตัวเราอะไรเงี้ยมันก็มาเติมเต็มอะไรบางอย่างในใจพี่นะครับผมเหมือนแบบเราเราเหนื่อยๆมาเราตั้งใจทำงานมาเราอุตส่าห์แบบตั้งใจถ่ายซีรีส์กันมาตั้งใจถ่าย เอ็ม วี กันมาเราได้มาเจอคนที่เขาเห็นคุณค่าในผลงานของเราเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราดีใจมากๆที่ที่เขา support เรามากขนาดนี้ support เราทั้งคู่ด้วยครับ
อ่ะอย่างบิวกินบ้าง
กินล่ะค่ะมุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมคะ
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมเหรอผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วความรักมันก็คือ ใครมีความสุขแบบไหนใครมีความสบายใจแบบไหนที่จะที่จะรักหรือใช้ชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันมันแค่นั้นเองอะไรเงี้ยผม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 ไม่เชื่อใน ในความรักที่มัน toxic อะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่มีความรักแล้วมันจะทำให้เราแบบใช้ชีวิตยากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วในในความรักทุกๆรูปแบบนะหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พี่บอกครอบครัวแฟนๆเพื่อนหรือว่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมัน มันต้องมันต้องขับเคลื่อนชีวิตเรา มันต้องเพิ่มพลังงานบวกให้กับชีวิตเราเลย
เรางงไหมจู่ๆแบบว่าข่าวที่ถูกโยงมาที่คู่เราอะค่ะ
เรางงไหมจู่ๆพี่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เออ
ก็คือยืนยันว่าข่าวนี้ไม่ใช่คู่เราเนาะ
เออ
ไม่น่าจะใช่นะเฮ้ยผมไม่รู้ไงผมไม่
นอนนอนยันเลยเธอนอนเลย
นอนยันเลยเหรอ นอนยันอย่างงี้เลยเหรอ <coughs> ไม่ ไม่
ไม่ไม่
ไม่ถึงถ้าถ้า
พอเขาโยงมาอย่างคู่เราจริงๆเราก็เออเราไม่ได้ติดในเขาจะโยงอะไรไงเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
มันไม่มี
จริงๆก็ใครใครจะโยงยังไงมันมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาด้วยแหละครับผมการที่เขาจะโพสต์จะแชร์อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าก็ก็เข้าใจนะครับหมายความว่ามันอาจจะแบบมาถึงเราก็ได้ถึงใครก็ได้อาจจะเป็นคู่อื่นก็ได้หรือคู่พีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าจริงๆก็ขอให้เคารพพื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมแค่นั้นเลย
สมมติว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบว่าไม่มีความรักแบบเนี้ยแบบว่ากลัวแฟนคลับแบบว่าเขาจะเป็นห่วงแบบว่าเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่าแฟนๆที่ที่เขา support เราอะไรเงี้ยเขาก็จะมี คนหลากหลายมากอะไรเงี้ยหมายถึงว่าก็จะมีคนที่มีความชอบหลากหลายมีคนที่มีความคาดหวังหลากหลายด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า อ่าชอบ เราที่เราเป็นแบบนี้ชอบพีพีที่พีพีเป็นแบบนี้ชอบเราตอนที่เราอยู่ด้วยกันชอบเราตอนที่เราแยกกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าไม่ไม่ว่าเราจะเลือก เราจะเลือกการใช้ชีวิตแบบไหนเราจะเลือกทำอะไรแบบไหนอะสุดท้ายจะมีคนที่ ผิดหวังและสมหวังกับสิ่งที่เราทำเสมอเพราะความคาดหวังมันหลากหลายอยู่เสมออะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ย้อนกลับมาดูที่ตัวเราว่าจริงๆแล้วตัวเรา ตัวเรารู้สึกยังไงตัวเรามีความสุขกับการ การทำอะไรใช้ชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ยผมผมก็เลยรู้สึกว่า พอเราอยู่ตรงเนี้ยกลับมามองที่ตัวเองและ base ที่ตัวเองมากกว่าดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะทำอะไรไปแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ก็ปล่อยให้มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราที่เราเป็นเราจริงๆเลย
แต่มันไม่กดดันใช่ไหมความคาดหวังจากความรักที่แฟนๆมาให้เรา
จริงๆมันก็ ถ้าถ้าพูดว่ามันไม่หมายถึงคำถามคืออะไรนะครับ
มันกดดันไหมหรือว่ามันแบบ
มันกดดันไหมความคาดหวังจากแฟน
ก็ก็ที่จริงถามว่ากดดันไหมก็ก็กดดันนะครับผมอืมคือจริงๆไม่ใช่จากแค่แฟนๆนะครับหมายถึงกับตัวเราพวกเราเองสองคนเราก็กดดันกันอยู่แล้วในผลงานหน้าๆที่ที่เราอยากจะทำให้มันแบบว่าออกมาดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยโดยที่แบบอ่ามันก็มีความคาดหวังจากแฟนๆด้วยถามว่ากดดันไหมก็ก็กดดันพอสมควรครับ
ผมว่ามันก็กดดันแหละใช่
ก็ยังยืนยันใช่ไหมไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือเจอเรื่องอะไรก็คือเราสองคนก็พร้อมที่จะ support
นอนยันเลย
ๆเออ
support อยู่แล้วหมายถึงว่าไม่ไม่หมายว่าผมผมผม
นอนยันเลย
หลายมีมแล้วนะเราอ่ะ
หลายอันแล้วเนี่ยพี่ก็เอาไปตัดล้อหนูอยู่นั่นน่ะ
ไม่ผมก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าไม่ว่าจะใครก็ตามอะไรเงี้ยเราต่างหมายถึงว่าเป็นตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่าทำอะไรที่เรามีความสุขที่จะทำโดยที่เราไม่ได้ไปล้ำเส้นของใครไม่ได้ไปแบบ
เราก็ช่วยกัน support
ไม่ให้เกียรติใครอะไรเงี้ยหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าเราเราสองคนเรา support กันในในทุกๆในทุกๆมุมอยู่แล้วที่ที่โดยที่เราก็ไม่ไปก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือพีพีบิวกิ้นตลอดไป
ตลอดไปครับหมายถึงว่า ยังไงก็ตามหมายถึงว่าผมก็จะหมายถึงว่าเราก็จะ support กันอ่ะเออ
จริงๆนะครับสุดท้ายพี่ว่ายังไงก็ตามนะครับความหวังดีหรือว่าความความรักที่เรามีให้กันสองคนเนี่ยคือเราเราใช้เวลาผ่านด้วยกันมานานเนาะเรารู้จักกันมานานอยู่แล้วยังไงก็พี่รู้สึกว่าจริงๆไม่ว่าไม่ว่ามันจะอะไรพอจะผ่านไปสิ่งที่เราผ่านกันมาหมายความว่าเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะแบบกี่ปีเรารู้จักกันหกเจ็ดปีแล้วเนาะจริงๆเราเราก็ยังคง support ซึ่งกันและกันแล้วเรายังคงหวังดีแล้วก็ยังยังคิดถึงกันตลอดเวลาอยู่เหมือนเดิมครับ
โอเค
โอเคนะโอเคจ้า
พีพีบิวกิ้นตลอดไปค่ะ อ่าหนึ่งสองสาม
ไปครับ